สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นคลิปงานบวชของผมเองนะครับ ผมบวชที่วัดศิลาอาสนาราม ตำบลสะเดา อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ พิธีบวชก็เรียบง่ายไม่ได้บอกใครเยอะนะครับ บอกแค่พี่น้องแค่ไม่กี่คนนะครับ จะมีคุณป้าคุณน้าเท่านั้นนะครับที่บอก วันนี้ก็ให้คุณตาทวดตัดผมให้นะครับ
หลวงตาตัดให้
ครับท่านผู้ชม นี่ได้แล้ว พระครูตัดผมให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้หลวงพ่อโกนให้ นี่ก็เที่ยงแล้ว เมื่อกี้ผมลืมกระเป๋าอยู่ที่ชลประทานนะ ไปให้อาจารย์ที่วัดป่าตัดให้ โอ้ นานเหมือนกันนะ แล้วหลวงตาทวดตัดให้ด้วย คุยไปคุยมา นึกถึงกระเป๋า ถามแก แกบอกว่าอยู่ที่รถ มานึกได้อีกทีเลยว่า โอ้ กระเป๋าอยู่ที่ชลประทานนะ โอ้โห ตรงที่เก็บดอกบัวนะท่านผู้ชม นึกว่าหายแล้วนะ แต่หายก็คือไม่ได้บวชนะ มายังอยู่ที่เก่านะ มีคนเลี้ยงควายอยู่ แต่เขาไปไหนแล้วไม่รู้ ผมคิดว่าน่าจะหายแล้วล่ะ ถ้าหายคือไม่ได้บวชของเขา ก็เลยบอกเจ้าที่เจ้าทางชลประทานบอกว่า ขอบคุณที่รักษาดูแลให้ลูกหลาน และลูกจะได้บวชก็อนุโมทนาเอาว่างี้ ก็ให้เขาอนุโมทนาเอาเนาะ ที่รักษากระเป๋าให้คนที่จะบวช พูดแล้วยังขนลุกเลยนะครับ แสดงว่าท่านก็รับรู้แล้ว เดี๋ยวให้หลวงตาที่อยู่ข้างที่พักผมตัดให้อีกรูปหนึ่งแล้วก็จะไปบ้านจบกเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรียกให้หลวงตาตัดให้ก่อน
นกទឹកបាយគាត់ក៏ហ្វាមទឹកហ្វាមជើង ឲ្យមានតំមានអី ឲ្យរស់តំទៅដល់ អូយចៅ អូយចៅ ជាល្អ នឹកទៅស្បាយ បានទៅវត្តទៅវាក៏ទៅទៅទៅ
ตอนนี้อยู่บ้านครับท่านผู้ชม นี่โกนหัวแล้วนะครับ วันนี้ต้องไปเข้าโบสถ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 นะครับ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะ เมื่อคืนฝนตก เอาแบบเรียบๆนะครับ ไม่ต้องพิธีรีตรองอะไร โกนหัวเสร็จแล้วก็เข้าโบสถ์เลยนะครับ นี่เตรียมแล้วนะครับ ผมเพิ่งกลับมาถึงเมื่อตอนตี 4 กว่า มาไหว้พระสวดมนต์ที่นี่ น้องก็ทำกับข้าว ประมาณ 6-7 โมงก็ไปวัดเลยนะครับ ตอนนี้มาอยู่วัดแล้วนะครับ รอบวชนะครับ พอดีพระครูไปขึ้นบ้านใหม่ รอ เดี๋ยวพามาเดินดูบริเวณรอบๆ วันนี้ไม่รู้จะมีบวชเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอดู น่าจะสองสามคนหรือเปล่า ฝนตกทั้งคืนนั่นเนี่ย เพิ่งหยุดนั่นเนี่ย เมื่อเช้าตี 4 ผมกลับบ้านยังตกอยู่เลย อันนี้ศาลาที่ทำเสร็จล่าสุด ได้ถวายไม้นะ ผมได้ถวายไม้ทำศาลาเนี่ย ไม้ที่สวนที่นู่น ไม่ได้แล้วก็หยุดไปเลย
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāmi.
ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาต่อกรรมนั้น ขอคุณบิดาและคุณมารดา โปรดให้อภัยงดโทษล่วงเกินอันนั้น วางในการต่อไป และเพื่อความเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเทอญ หลังจากที่บวชเสร็จก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ถ่ายกับญาติพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อนะครับ เป็นพ่อของกระผมเองนะครับ
จ้า